อันนี้ อันนี้ต้นแปรของปู่เลยจ้ะ ต้นแปรที่จริง ๆ มันจะออกเป็น มันสีเข้มกว่านี้นี่นิดนึงจ้ะ ต้นบักใหญ่คล้ายๆใบกระเทียม เพิ่นสิกินหม่องคือจั่งหัวมันนี่แม่จ้ะขาวๆ เพิ่นสิมาต้มเปื่อยๆจ้ะ อันนี้เด้ส้มปลูกได้ตอนช่วงสปริงที่ไปหา autumn เดี๋ยวก็จะได้เก็บแล้วจ้ะ อันนี้ก็บักแครอท อันนี้แครอท อันนี้หมากอีหยังบุ เดี๋ยวมันก็ห่อนี่จ้ะ อันนั้นบักมันฝรั่งที่เพิ่นเอาออก อันนี้บักถั่วอีกอันนึง มีหลายถั่วเด้ถั่วบักถั่ว อันนี้ซากบักถั่วปลูกเอาไปเป็นปุ๋ย อันนี้บักที่เป็นหัวนี่ นี่ที่ฟันซื้อบักอีหยังก็ก็ลืมซื้อมันแม่นมีแต่ภาษาดัชเนาะมันบ่มีภาษาอังกฤษ เนี่ยจ้ะต้นมันเป็นหัว คือจั่งบักเหย้าบักหยังเอามาผัดที่แม่เขาว่านะแม่เอามาเป็นตายำเป็นหยังแซ่บเพิ่นเอามาหั่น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 หน่อยๆจ้ะกินสดเด้หั่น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 สับน้อยๆกิน ใบมันนี่ใบคือผักอันนั่นแบบใบมันแบบคือบักขึ้นฉ่ายเฮานี่ล่ะหอมดี แต่เพิ่นกินอันนี้บ่เป็นมาเบิ่งผักของโปรดข่อย นี่ของโปรดข่อยบักสลาแซ่บแซ่บยามปู่เฮ็ดนี่ แต่ว่าอยู่นี่ผักมันกรอบสุอันนี้จ้ะมันกำลังสิเบิด เดี๋ยวมันก็ใหญ่ขึ้น มันก็ใหญ่ขึ้นกรอบบักใหญ่เอาเทียบกับมือข่อยนี่ เทียบกับมือข่อยกอใหญ่บักคักเด้ตอนมันน้อยๆอันนี้ก็เป็นหอมใหญ่ปู่แล้วปลูกอีหยังอีกน้อนี่นี่จ้ะนี่นี่เพิ่นเพิ่นหว่านอีหยังอีกบุนี่น้อยๆบ่รู้ว่าปู่หว่านอีหยังปู่เพาะอีหยังทันได้ถามเพิ่นเพิ่นเพาะไว้อีกสองแปลง อาทิตย์หน้ามันสิเป็น autumn มันสิเป็นใบไม้ร่วง แต่ว่าแสดงว่ามันนี่ได้อยู่เนี่ย ปู่ปลูกขึ้นใหม่บ่รู้ว่าปู่ปลูกหยังจ้ะ เป็นต้นน้อยๆแน่ๆตะเปาะแปะนี่ ปลูกไว้ มันสิปลูกหยังบุก็พอปลูกได้อืม มันก็สิได้เก็บก่อนอันนี้อยู่จ้ะเพราะหนาวมามันก็สิเฮาเห็นบ่มันหนาวคือบ้านเฮาเพลี้ยก็สิลง ก็สิได้นั่นถิ่มปู่ก็สิได้ม้างถิ่มจ้ะ แต่บ้านมันว่าอันนี้มันบ่แม่นหนาวเด้มันยังเป็นใบไม้ผลิอยู่เด้ อาทิตย์หนึ่งก็สิเป็นใบไม้ร่วงแล้วจ้ะแต่ว่า บักเพี้ยก็มาแล้วมักหลายคือบ้านเฮานี่ล่ะ สะระแหน่เกิด อยู่เมืองนอกเกิดไปทั่วไปทีปเด้ แล้วแต่ว่ามันมันบ่เป็นใบนิ่มนิ่มคือเฮาแม่ใบใบมันจะแข็งจักหน่อยจ้ะมันบ่อ่อนคือบ้านเฮา อันนี้ก็เป็นผักพาสลีย์เด้ นั่นล่ะ อันนี้อันยามพวกอาหารหรูๆเขาจัดจานนี่แหละจ้ะบักอันนี้ล่ะ